มีคำของพระมหาเถระท่านหนึ่งนะคะ ท่านบอกว่าเมื่อครูสว่างโลกก็สว่างด้วย ซึ่งคำคำนี้ค่ะ ในสำหรับหัวใจของความเป็นครูแล้ว เราโชคดีเพราะว่าเราเดินทางสายครูเนี่ย ครูมาจากคำว่าคุรุแปลว่าหนักนะคะ หนักแน่นในศีลธรรม เพราะนั้นคุณครูทุกท่านถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญมาก แล้วก็จะเป็นผู้นำแสงสว่างของโลกใบนี้ ส่วนลูกๆนักเรียนนะคะ ที่มีโอกาสได้ร่วมโครงการตอบปัญหาศีลธรรมในครั้งนี้เนี่ยผอ.เชื่อว่าชีวิตของทุกๆคนจะก้าวหน้าด้วยศีลธรรม ตรงกับคอนเซปต์ที่ทาง โครงการนะคะได้ตั้งไว้อย่างแน่นอน เพราะว่าตัวผอ.นั้นได้พิสูจน์ด้วยตนเองมาตั้งแต่เป็นครูน้อยนะคะ จนวันนี้มาขับเคลื่อนในตำแหน่งของผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งก็ยังต้องใช้ธรรมะ ยังต้องใช้ทุกวันนี้ยังต้องเปิดหนังสือมงคลชีวิตอ่านก่อนนอน ทุกวันนะคะ เพราะว่า ในหัวข้อธรรมในหนังสือแล้วก็ฟังธรรมนะคะ โดยเฉพาะการทำโครงการดีๆของชมรมพุทธศาสตร์สากล ทำให้เรามีแนวทางในการดำเนินชีวิต แล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านด้วยค่ะ